สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เป็นวันเกิดแม่กุ้งนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเซอร์ไพรส์วันเกิดแม่กุ้งกัน ตอนนี้เราอยู่ที่เซ็นทรัลเฟส
ดีไซน์ลากมือแม่ไปเลยนะแล้วเราก็พาไปที่หนูจะเซอร์ไพรส์แม่โอเค
ตอนนี้แม่กุ้งไม่รู้ว่าดิฉันจะเซอร์ไพรส์ จะบอกว่า ดิฉันจะซื้อรองเท้าให้แม่ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยทุกคนว่ามันจะแพงไหมและดิฉันจะมีเงินไหม ดูกันเลย
ไปดีไซน์ ลากมือแม่ไปเลยไม่ต้อง
ห้ามลืมตา
แล้ว ตัวชนอ่ะ
เปิดตาเลยไม่ต้องเป็นไรแม่มันจะไม่รู้เลย
ไม่ยังไม่รู้เรื่องเลยคืออะไรเนี่ย หลับให้เดินหลับตากลางห้างไปเงี้ยแบบ อาย
ไปชนเขาตา
อยาก
อาจจะไปไหน
ไปไหนอ่ะ
สรุป
เขาจะลากเราไปไหนคะทุกคน New Balance เหรอ
นี่เอาเสื้อดู คติ
New Balance เหรอ เป็นอย่าง New Balance
ไปไหน ใช่ไหม ไป
ไม่เอาฉันอยากได้เงินเอาไหมไม่ รองเท้าเหรอไม่เอาฉันอยากได้เงิน หนูซื้อหรือพ่อซื้อ ฮะหนูซื้อหรือพ่อซื้อ ไม่น่าใช่ดีไซน์
<laughs> แต่ความคิดมันไง ให้แม่เลือก
แม่เอาอันนี้แม่ชอบสีชมพู เอานี่แหละ
ไป
เป็นอย่าง
ไป
ไหนอ่ะ
ก็ไม่บอกเฉลยแม่แล้วว่า ของขวัญวันเกิดคืออะไรอ่ะ
ให้มันเลือกใช่ไหม
เออก็ให้มาเลือกอ่ะ
รองเท้าผ้าใบหนึ่งคู่
ใครซื้อให้ จริงเหรอ จริงเหรองบเท่าไหร่ มีงบไหม
ชอบอ่ะ
มีงบไหม งบเท่าไหร่
ก็ถามลูก1,500ใช่ไหมเมื่อกี้คุยไว้
งบเท่าไหร่ หนูต้องบอกงบแม่ก่อนแม่ถึงจะเลือกถูก
ไม่ ไม่เกิน2,000ไม่ก็1,500
โอเคของหนูใช่ไหมเพราะถ้าของพ่อแม่ไม่เอา
ใช่
ของพ่อแม่จะเอาเงิน <laughs> โอเค
ไป
ของลูกอะเดี๋ยวแม่เลือกก่อน คือเราต้องดูราคาด้วยไงว่ามันเกินงบเราหรือเปล่า
นี่ไงนี่ไม่เกินลดราคาด้วย
โอ้แดงเลยไหม แม่น่าจะใส่แบบนี้ไม่ได้เพราะว่า
ซื้อให้ตัวเอง
เท้าแม่ใหญ่
รองเท้า49999
มาเลือกอะไรให้ตัวเองเลือกให้แม่
แค่ไม่เลิก
อันนี้ไม่เกินงบแต่ว่า ไม่ชอบ
ฟิลล่า
<laughs> ไม่เกินงบแต่ว่าไม่ชอบ เดี๋ยวเลือกก่อนต้องใช้เวลานาน
ไปเดี๋ยวเขาดูตอนจบอีกทีนึงว่าจะเลือกอะไร นี่ตอนนี้กำลังเลือกอะไรนะ
เอาไหนขาว
คู่ของเบาจิราคาเป็นไงน่ารักกระจุกกระจิก
ราคา ราคานักเรียนจับต้องได้
Yeah
กี่โมง
1,300 1,300เองเฮ้ยหนูเหลืองบซื้อคู่นั้นได้อยู่
ดีไซน์ชอบเลยแหละ
ก็ถ้า2,000หนูก็เหลืองบซื้อคู่นั้นได้อยู่
<laughs> สรุปคู่นี้เหรอสวยไหมสวยไหมลูก
น่าจะคู่นี้แหละเพราะว่าเยอะเกินเลือกไม่ถูก
ใช่เดี๋ยวจะไปกินข้าวกินอะไรกันอยู่ ยิ้มหน่อย1,300
1,300
ยิ้มหน่อย 1,300นี่เทสเดินโอ้โหกลัวจะเดินไม่สบายเท้าคนซื้อไว้ไง
ไปหาสองกระจกก่อน
กระเป๋าเบากระเป๋าตังค์เบาค่ะ
<laughs> กระเป๋าตังค์เบาเลย
ฮะ
บอกกระเป๋าตังค์เบาแล้วค่ะ
สวยไหม
โอ้ซื้อของขวัญวันเกิดให้แม่
สวยไหม
ว้าว
สรุปคู่ไหนเจ๊
คู่นี้ได้แล้ว ตายสวยไหมอ่ะ
เบาไหมเบา
นี่แหละตามงบ
เบาจิ <laughs> เบาจริง
เบาจริงเพราะเบาโอจิ
สปอนเซอร์
เบาโอจิ
ไม่เกินงบเพราะว่า
ไม่
ต้องเอาตามงบไง1323
1323โอเค กระเป๋าเบาไหม
อ่ะจ่ายเงินค่ะ
เบาไหม
ค่ะ
ไปจ่ายต
บายั
งค์ ใครเป็นคนจ่าย นี่สายเปย์
นี่ใส่เปย์
เขาต้องจ่ายเองนะ สแกนจ่ายเอง
เอาของแก้มฉันด้วยวันเกิดฉัน
เบาจิของจริง <laughs> เบาจิ
อะไรเบาของหนูก็เบาจีนะตอนนั้นใส่แล้วจี
กระเป๋าเงินเธอสิเบา
ไหนได้โอ้ย
ราคา เป็น
เหลือตังค์กี่บาท
เดี๋ยวดูดิงบมีเท่าไหร่
ไม่เห็นไม่เห็น ของนี้เหรอ
โอเคสรุปงบตามนี้ เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันโอเค